1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในที่ชื่อว่า Captain Stubasa นะครับ เป็นเหรียญ มีมนะ คล้ายๆกับมีมที่เป็นโซนการ์ตูนนะ ใคร ดูการ์ตูนยุค 70 80 90 เนี่ย นะครับ ในช่อง 9 การ์ตูนเนี่ย นะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยก็จะได้ จะคุ้นหูนะครับสำหรับมีมตัวนี้นะครับ ตัวย่อชื่อว่า TSUGT นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 0.05809 ดอลนะครับ แล้วก็ Market Cap อยู่ที่ประมาณ 10 ล้าน อันดับที่ 938 นะครับ Volume ราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 336,000 นะครับ แล้วก็อันดับ ใน 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 1,406 นะครับ แรงซื้อไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่า Market Cap ดีแปลว่าตัวนี้มีวาฬนะครับ แล้วการกระจายเหรียญเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Total Supply นะครับ หรือ Max Supply เนี่ยอยู่ที่ประมาณพันล้านนะครับ แล้วก็ Total Supply อยู่ที่ 982 ล้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเหรียญนี้นะครับChain ก็คือ Polygon นะครับ ก็อาจจะดูเป็น chain รองหน่อยนะครับ แล้วก็โปรเจกต์หลักๆก็คือ Polygon Ecosystem Play to Earn Gaming นะครับ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เราก็เรื่องของ NFT แล้วก็ Entertainment แล้วก็เว็บ 3 สักนิดหน่อยนะครับ คือเป็นเหรียญกลางๆอ่ะนะ ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมากนะครับ ฉะนั้นคะแนนเนี่ยก็พอรู้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่ ตอนนี้มีกระดานKuCoin นะครับ Gate.io แล้วก็Bitget นะครับ MEXC Global Uniswap V3 นะครับ ผมแนะนำนะครับ ท่านใดสนใจในการ ซื้อเหรียญเนี้ย ผมแนะนำ2กระดานนะครับ นั่นก็คือ MEXC Global กับ Gate.io นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะ กระดาน MEXC Global นะครับ ถ้าสนใจก็ ลองเข้ามาคุยกันได้นะ กระดาน MEXC ก็ถือว่าเป็นกระดานที่ค่อนข้างดีแล้วกันนะครับ ในการเก็บเหรียญต้นน้ำนะครับ ผมว่าน่าจะดีกว่า Gate นะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เอาแหละนะครับ เรามาดูในส่วนของ Twitter ด้วยกันนะครับ ว่าซือภาษาเนี่ย Captain Stubasa เนี่ย มีผู้ติดตามเท่าไหร่ ประมาณ 71,700 follow นะครับ ใช้ได้เลยนะสำหรับผู้ติดตามมีผู้ติดตามเยอะพอสมควรนะครับ following ประมาณ 84 นะครับ เกิดมาตั้งแต่เดือน ตุลาปี 2022 นะครับ อันนี้ก็มีเว็บไซต์ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ใน Twitter นะ เราไปดูเรื่องของPolyscan ด้วยกันนะครับ หรือ Chain Explorer นะครับ ตัวนี้ เขาบอกว่า Holder ประมาณ 1,259 อย่างที่ผมคาดเลยคือเหรียญตัวนี้มีวาฬไม่กี่ มีผู้ถือไม่กี่คนนะครับ ก็แสดงว่ามีวาฬดูจาก total transfer ก็ได้ 33,171 แปลว่า ใน 1,000 เนี่ย มีคนทำธุรกรรมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วตอนนี้Max Supply ก็เหลือ 979 ล้านนะครับ 90 179 ล้านใช่นะ ก็ราคาอยู่ที่ 0.06 นะครับ แล้วผมก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะเข้ากระดาน Bitget น่ะน่าจะเข้าอยู่นะครับ เรามาดูส่วนตัวของเว็บไซต์ด้วยกันนะครับ เว็บไซต์ทำออกมาได้ดีนะครับ พวกกราฟิกอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีการปรับภาษานะครับ มีการโหลดใน App Store แล้วก็ใน Google Play แปลว่าดีระดับหนึ่งเลยนะ มีโปรเจกต์เป็นชิ้นเป็นอันนะครับเนาะนี่อันนี้ก็เป็นเขาบอกนะครับว่าตัวนี้เป็นการ์ตูนตั้งแต่ 1981 นะครับ ใครดูช่อง 9 การ์ตูนทันก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีระบบการ earn นะครับ แล้วก็มีการเล่นนะครับ น่าจะเป็นพวกเกมนะ พวก GameFi แล้วก็มีการ Play เกมเนี่ยนะครับ มี River Mode ด้วย หรือ PVE Mode นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ earn แล้วก็เป็นการพัฒนาไอตัวของตัวละครหรือว่าความสามารถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะมีพวก NFT แถมอะไรพวกนี้เนาะนะครับมี NFT Marketplace นะครับ น่าจะใช้ NFT Marketplace ของ Polygon นะครับตัวนี้ Develop นะครับ by Blocksmith and Co. นะครับ แล้วก็ Mint Town นะครับ Investor นะครับ ผู้ที่เป็นผู้ลงทุนให้กับเนี้ยก็จะมีอยู่ 2 อันด้วยกันคืออันนี้ Animeka Band นะครับ แล้วก็ Yell Guide นะครับตัวนี้นะแล้วก็มีทีมงานอะไรเรียบร้อยนะครับ รวมถึง Roadmap Phase 1 อย่าง October ปี 2022 ก็เป็น Active Community นะครับ Reviver Project แล้วก็เฟส 2 January ปี 2023 นะครับ Reviver Mode Start นะครับ ก็เริ่มทำโปรเจกต์นี่แหละ เฟส 3 Q1 2023 ก็เป็น PVP Mode Start นะครับนะเราก็เฟส 4 2 Q2 เนี่ย 2023 มันก็เป็น Governance Token Listing นะครับ พยายามที่จะ list ตามเหรียญต่างๆ เพราะว่าผมดูราคาสูงสุดแล้วคือ 0.2 นะครับ 26 มั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ราคายังอยู่แค่ 0.05 นะครับ น่าจะไปต่อได้สักนิดหน่อยนะเฟส 3 นะครับ คือ 2023 นะครับ Arena Mode Start นะครับ เฟส 6 Q4 2023 ก็เป็น Mobile App Free to Pay Credit Card Payment อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ก็ไล่ไปตามระดับเลยนะครับ ฉะนั้นไม่ใช่เหรียญมีมธรรมดา ผมบอกประมาณนี้คือเหรียญมีมมีระบบพอสมควรนะครับ ฉะนั้นการให้คะแนนของผมเนี่ย ผมคิดว่า มันเสียอย่างเดียวนะครับ คือเหรียญเนี้ยคนเล่นน้อยนะครับ แล้วก็มีวาฬไม่กี่ตัวแหละ นะครับ ก็เลยให้เต็มไม่ได้นะครับ ให้อยู่ที่ประมาณ 7 ละกันนะครับ ในฐานะที่เป็นเหรียญมีมของกลุ่มพวกนี้นะ แต่มันก็ไม่ใช่มีมแบบซะทีเดียวนะครับ มันก็จะมีพวก gaming อะไรพวกนี้เข้ามาเสริมด้วยบ้างนะครับ ก็ไม่ถึงกับ 10อะเนาะ เพราะว่าโปรเจกต์มันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรอยู่ ในแดนกลางด้วยซ้ำไปนะครับ เพียงแต่ใช้ ธีมของ Captain Stubasa เนี่ยเอามาใช้เท่านั้นเอง ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็ มีกลุ่ม Mission New Moon VIP นะครับ ก็สามารถเข้าไปคุยได้ แล้วก็ฝากกระดาน Make Global ไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เป็นกระดาน Make Global และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Captain Stubasa นะครับ จะเป็นเหรียญที่สร้างความมั่งคั่งให้สำหรับคุณสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้